ตัดเลยครับเดือดค่ะวันนี้เดือดเดือดนะคะ เพราะว่าอะไร รีวายล้วนขอยืมลูกค้ารีวิวอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่รีวิวเองของมันน้อยค่ะ ลูกค้าแบบไปแอบลึกมากกลัวคนเห็นนะคะ โชว์ป้ายอย่างนี้ต้องโชว์ของ รีวายล้วนยีนขายาวชายรีวายล้วนนะคะพี่ที่ทุกคนรอคอยและรอยคอนะจ๊ะ ยีนชายยีนชายมาเลย พลิกไม่รีวายต้องวางโชว์กระเป๋าหลัง
วางตูดวางตูด
วางตูดหันตูดหันตูดออกตัวแรกหันตูดออกด้วย
อุ้ยทรงสวย
รีวายล้วนนะคะคุณพี่ค่ะจัดรีวิวให้แล้วมี10กระสอบรวมงานรีวิว505ไปเลยคุณขา เดือดเดือดแค่ไหนอะมาชมกันเลย โอ้ เป็นไง พลิกความตูดเลย514
514
550
นี่505
505ปาโท ปาโท
นี่513
513รีวายล้วนนะคะขายไม่อัพราคาแต่อย่างใดขายราคาเดิมถึงของจะหายากแค่ไหนก็ไม่ขึ้นราคาลูกค้าเด้อ
511
511อะไรตัวเอง
เห็นปะ
มาด้วยกัน
พาดูกระทิง
พาลูกค้าดูกระทิง
ไฟเหรอ
มา511 527โอ้ยทรงกระบอกเด้อคุณพี่วิ่งงานสะอาดด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
นะ
คว่ำเลย คว่ำเลย
คุ้มสุด
คุ้มสุดสุดจัดประหลัดบอกไม่ต้องประหลัดบอกเพราะเราโชว์ของกันเห็นเห็นนะคะพี่ เราจะมาดูกันว่ามีรีวายอะไรบ้าง541อันนี้เอวประมาณเท่าไหร่นี่
สวยดูสี
ดูสีค่ะพี่โอ้ย
ใส่หล่อๆไปเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง บอกแล้วหาของที่ไหนไม่ได้นะคะพี่คิดถึงแค่เลย5อะไรนี่ตัวนี้505
ดูค่ะแบบ
ดูจ้าคนสวยกระสอบมีกี่ตัวกระสอบประมาณ100ตัวค่ะคุณพี่สวัสดี100ท่านนะคะวันนี้แค่รีวิวงานกางเกงยีนชายรีวายล้วนนะคะแค่ไม่ขึ้นราคาขายให้ราคาเดิมนี่ป้ายหลุดนะคะ ขายให้ราคาเดิม 10,900 บาทเท่านั้นกระสอบ100ตัวนะคะ เข้าราคา 13,500 5กระสอบใช่ไหมขายดีนะคะขอบคุณมากค่ะ เสียงสองอ่ะโอ้ยสวัสดี100กว่าท่านนะคะโอ้ยสีดำ550จ้า
สะอาด
งานค่อนข้างสะอาดนะคะไม่ค่อยโลเท่าไหร่นะคะคุณพี่
คลาสไซส์เด้อ
คลาสไซส์นะคะ น่าจะเฉลี่ยประมาณ30ถึง38 40นะแค่ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะอ้าว550อีกแล้ว
เนี่ยทรงสวยลูกค้า
สีฟอกทรงสวยมากไม่ขาช้างนะคุณพี่ขาไม่ช้างนะคะ ขากระบอกนะคะสีฟอกสวยมาก ใครจะรับได้เลย550อีกแล้วนะคะ รีวายล้วนนะคุณพี่550อีกแล้วจ้าอันนี้36อันนี้แบบแขกก็เป็นคนชอบยีนสีฟอกนะพี่สีแบบเนี้ย คือมันรู้อ่ะแบบใครเห็นก็รู้ว่าเป็นรีวายอ่ะคุณขา
เบนเขียนบิลให้ลูกค้าหน่อย
เขียนบิลหน่อย 2,900 เขียนบิลหน่อย มา ลูกค้าหน้าร้านก็เยอะนะทุกคนใครตอบแชทช้ามากเลยนะคะนี่น้องคนนี้เอาอะไรอ่ะ
เวทปอย
นี่เอามาด้วยกันเหรอ 2,900 จ้ะ550อีกแล้วประมาณ100ตัวค่ะ โอ้ยลูกค้าทักมาเต็มเลย
โอ้ยสวย
569นี้ทรงสวยมากสะอาดมากเลยทุกคน
คือตั้งแต่วันนั้นลูกค้าก็ขอรีวิวกันทุกวัน
ใช่ ขอบคุณมากค่ะขายดีนะจ๊ะเบนเขียนบิลให้น้องหน่อยเด้
วันนี้
เวทปอยกระทิง 2,900 550อีกแล้วจ้าทุกคนจ้ากระสอบละ
เลยมาจัดให้
10,900 บาทเท่านั้นประมาณ100ตัว
ดูทรง
ดูทรงค่ะ
สีสวยเจ็บเลย
เถิบขึ้นไปหน่อยได้ไหมอ้วน
ดูดิ
550เยอะมากเลยเนาะ
ดูดิดูทรง
หน้าร้านอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2มีสาขาเดียวนะคะสีฟอกใครบางคนชอบยีนสีฟอกนะคุณพี่ใครชอบเหมือนกันก็ไปแยกทำราคานะคะอยากไปซื้อมาได้เลยเปิดทุกวันอยู่16วันเดียวค่ะ550อีกแล้วจ้าตัวนี้ มาอยากมาได้เลย
ป้ายดำ
ป้ายดำป้ายดำนะจ๊ะทุกคนจ๋ารีวายป้ายดำจ้า โอ้ย มาหน้าร้านได้หรือว่าจะส่งก็ได้นะคะ513จ้าอุ้ยตัวนี้สีเข้มสีดีขาเล็กมากเลยอะ ต้องคว่ำนะเนี่ยอ้วน แป๊บนึงนะเนาะ
เออเว้ย อะไร
มาเลยใครสนใจ โอ้ป้ายส้มตัวนี้ป้ายส้มทุกคนจ้ะ พี่ๆไปแยกนะคะไปแยกทำราคานะแยกรุ่นแยกปีอะไรก็ได้ไปแยกเลยใครขายแนวไหนก็ไปแยกทำราคาแนวนั้น557จ้าตัวนี้ รีวายล้วนนะคะพี่550อีกแล้วจ้า ขายดีนะขอบคุณค่ะ 559อุ้ยงานสะอาดขาไม่ใหญ่ขาไม่โตนะจ๊ะรีวายล้วนเกงยีนชายรีวายล้วน550เยอะมากอ่ะคุณพี่ใครชอบยีนสีนี้นะคะ ใครชอบเหมือนกันบ้างนะคะ อันนี้5อะไร
559
559เอว32มันมีเอวแบบคละไซส์เลย 550เยอะมากเลยอ่ะทุกคน
560 514
514สีดีอันนี้ก็สีดี ไปแยกทำราคาเอาเด้อ
550
550โอ้ยใหม่ใหม่ใหม่
ลูกค้าคือแบบมันก็คุ้มแล้วนะ
559
ต้นทุนมันประมาณแบบ
ใช่ประมาณ 109 บาท 550 เท่ากับโอ้
เออจริงๆรีวายเนี่ย มันขายได้อยู่แล้วอย่างต่ำๆคือแบบ
ได้ราคาอยู่แล้วเนาะ 200 250
250คือไม่น่าเกลียดแล้วอะแต่จริงๆบางคน
แล้ว
อันนี้
300
ใช่แล้วแต่ความสามารถ514ค่ะ550เยอะมาก
514
สีดำแล้วลูกค้าบางคนอะไปโดนมาตัวละ700นะ
529
ใช่เราไม่ขายสร้างบ้านนะคะสโลแกนเรา
เขาบอกเขาไปซื้อตัวละตั้ง700
514ค่ะคุณพี่ ไอตัวที่เป็นวาง5อะไร559
งานสะอาดมาก
อันนี้ 511
งานสะอาด511 511ค่ะคุณขา อ้าวใครสนใจ
อันนี้ 514
514 อุ้ยตัวนี้ป้ายแบบป้ายขาว
โอ้ยป้ายขาว
513
513โอ้ย
ทรงสวยด้วยนะ
โอ้ย ทรงสวยค่ะคุณพี่ไม่ขาโตขาช้างแต่อย่างใดเด้อไซส์กำลัง
พี่แคเรดู
527
ดี
527
ขากระบอกอ้าว5อะไรเมื่อกี้
27
514 527
511
511ตัวนี้ขาเดฟด้วยคุณขา นี่ตัวนี้ขาเดฟ
พระไซส์นะ มีทุกไซส์
514อีกแล้ว กระสอบประมาณ 100ตัวค่ะเฉลี่ยแค่ตัวละ109
559
บาทนะคะแค่ไม่ขายอัพราคานะพี่ไม่ขายอัพราคาแต่อย่างใดถึงของจะหายากยังไงก็ตามนะคะ514อีกแล้วค่ะ
514
กระสอบประมาณ100ตัวค่ะคุณพี่ขา
อันนี้511
511ไปแยกไปทำราคาไปคัดไปอะไรกันเองเด้อไปส้ม
อุ้ยสวยอันนี้
ใช่ตัวนี้เปื้อนหน่อยหนึ่ง559
เนี่ยชอบ
511คิดเหมือนกันแหละเป็นคนที่ชอบยีนแบบเนี้ย
505
ก็บอก
ขากระบอก มา511
ปี
ตัวนี้
ร้อยอะเขาจะเล่นกัน
505เราก็พูดมากไม่ได้นะคะเรื่องปีเพราะว่าเราก็ไม่ช่ำชองนะคะ
แต่รู้สะอาด
แต่ว่างานสะอาดอยู่527จ้ะตัวนี้
อันนี้511
อะไรเลอะอะไรไม่รู้เนี่ย
อาตูปิดเพลงให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่โดนลิขสิทธิ์บอกเขาเบาเพลงแป๊บนึง
ลิขสิทธิ์บอกห้ามนำเพลงมาเปิด
559 555 เฮ้ย
ไม่ได้ขำนะ
สวยว่ะ
ทุกคน
ไม่ได้ขำ
<laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ขำนะ
Silver Tap เฮ้ยตัวนี้สวย
เอ้ย Silver Tap
ป้ายขาว มองไม่แทบไม่เห็นป้ายเลยขาวจัด
มีบ้างค่ะ มือสอง
ใครอยากมีรีบายขายเยอะ
ใช่
505
505ทรงสวยทรงดีพี่ใครว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมีทุกไซส์เลยเนี่ย เอว40ใครว่าน่าสูงสุดประมาณ40นะที่ใครเห็นนะ
514
มีเปื้อนบ้างเด้อแต่ว่าโดยรวมโอเค514ค่ะเอว 32
สีขาวไปใส่ไอ้เนี่ยแล้วก็ซัก
ไฮเตอร์514อีกละ
550
550มา
สีแดงตัวนี้
โอ้ย my gosh
ห้าเท่าไหร่
แดงเขียว
สี่
541เอาออกหน่อยดีมันสูงเกินอะราคา 1,900 บาทนะคะทุกท่านค่ะรีวายล้วนนะคะ ใส่ถุงให้น้อง550
550
ราคาดีใช่ค่ะคุณพี่ไม่ขายอัพราคาไม่ขายสร้างบ้านแต่อย่างใดนะขายเอาลูกค้าประจำ บางคนอัพแน่นอนป้ายส้มตัวนี้
อ่ะ514 514
550ค่ะ
59
559เออ อาตูปิดเพลงให้หน่อย
อันนี้513
513
511
511 skinny ผู้หญิง 3,900 ค่ะราคาโปรจาก 4,500 นะคะ569
560
560อุ้ยตายแล้วคุณขา511
5
รีวายล้วนนะคะมี10ลูกรวมลูกรีวิวแต่รีวิวรับไม่ได้เพราะว่ายืมลูกค้าในรีวิวนะคะของน้อยนะคะทุกคนจ๋า skinny มันเขียน skinny ตัวนี้
514
มีทุกรุ่น
541
541เราไม่ได้ใบหวยนะคะพี่501ล้วนไม่มีจ้ะคุณพี่ขา
567อ่ะ
แค่หวยออกไปแล้ว
567โอ้ยเลิศจังเลยหวยออกไปแล้วนะจ๊ะ
แค่รีวายล้วนเรายังควาน
อ่ะ 505
505โอ้ยรีวายล้วนแทบจะไม่มีเลยคุณพี่ค่ะหายากจริงๆ527
569
569เออ หมดแล้ว
ไปเลือกเอางวดนี้จะเอาเลขอะไร
<laughs> ป้ายแดงนะคะแค่รีวิวป้ายแดงนะคะกระสอบประมาณ100ตัว 10,900 บาทราคาไม่อัพแต่อย่างใดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียแค่ว่าน่าจะประมาณ 5-10% นะคะแบบตัวเลอะอะไรอย่างนี้นะทุกคนรับ1ลูก inbox ได้เลยคุณพี่มาแค่10ลูกรวมลูกรีวิวนะคะจะไม่ได้รีวิวบ่อยๆเพราะว่าของมีน้อยแล้วก็หายากนะคะสนใจ inbox ได้เลยคุณพี่แคปหน้าจอ inbox เลย 10,900 บาทนะคะร้านอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2ค่ะมีสาขาเดียวนะคะ